ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ คุณป้ามะลิกำลังพายเรือมารับ บีจีเอ็มซอฟเจล บรรยากาศสุดยอดเลยน้ำใสสะอาดเห็นตัวปลาได้สบายเลย
เดี๋ยวราวๆเดือน 4 เดือน 5ก็แห้งแต่ไม่แห้งหมดคลองหรอก คือมันคลองแบบคลองส่งน้ำกันไง
โอ้ยปลานิลตัวใสแจ๋วเลย กินดีอยู่เนาะ
แต่กิน
กิน 25 เม็ดเอง
ครั้งละเม็ดแล้วไงคือตาไม่เคยเป็นอะไรเท่าไหร่ไง
ก็ครั้งละเม็ดก็ได้ครับก่อนนอนสัก2
ใช่
เม็ดก็ได้แว่นตานี่เข้มเลย
เพราะว่าลูกพี่เขาเป็นเยอะไง
กินแล้วเขาดีไหม
เขาว่าเขาดีไงเขาเลยสั่งอีกจ้ะ
แต่แดดๆนี่อยากให้ใส่แว่นตาหน่อยอันตรายแต่ว่าอยู่บ้านอยู่เนาะ
คือ ใส่ไม่ได้หรอกพอไปทำไอ้กระขากระดินนั่นน่ะ ใส่แล้วเราใส่ไอ้โมง
ไอตัวนี้มันจะเข้มข้นกว่าเดิม 1.5 เท่านะฮะไอตัวนี้เนาะ มันจะเข้มข้นกว่าเดิม 0.5 เท่า
มันคืออะไรอ่ะ
ไอตัวตาเหมือนเดิมนั่นแหละฮะ ตอนนั้นกินตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ทางอเมริกาเขาเลิกผลิตแล้ว ตัวนี้ โรงงานเขาเลิกผลิตเขาเอาตัวนี้เข้มข้นกว่า 1.5 เท่ามา
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันจริงมันก็ผมจะขายอยู่ 1,800 แต่ก็เอาราคาเดิมมาแหละ 1,700 จะได้ไม่เสียความรู้สึก เพราะมันจะเข้มข้นกว่าเดิม 1.5 เท่า
เหรอ
มึงว่ากินตัวนี้ กินตัวนั้นละ2 เม็ดกินตัวนี้เม็ดเดียว
ก็ราคาเดียวอะไรอย่างนี้มั่ง
ราคาเดียวกันราคาเดียวกัน
อะไรทีนี้มั่งอะ
ครับ
จ้ะ
เพราะตัวนี้มันจะเข้มข้นกว่า 1.5 เท่า
ข้ามฝั่งก็ไม่ร้อนทีนี้ร้อน
ไม่เป็นไรครับผม กินดีเนาะ